สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็มาต่อ จากคลิป นะไปเที่ยวฝายเนาะพอดีคลิปเที่ยวฝายมันก็ นึกเรื่องพูดไม่ออกนะมันไปถ่ายกลางแดดเนาะ <coughs> นี่ก็8 โมงแล้วนะนี่ก็แดดแรงแล้ว คิดไปว่านะ วันนี้แดดก็จะ แรง นะ วันนี้น่าจะร้อนเลยแหละนะเพราะว่า เมื่อวานนี้เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็หุบเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็หุบเนาะ <coughs> เดี๋ยวแดดเดี๋ยวก็หุบนะ เมื่อวานผมก็ไม่ได้เปิดแอร์ก็เลยอยู่ได้นะ วันนี้ก็ คิดว่าต้องเปิดเพราะว่าเมื่อกี้ไปถ่ายคลิปที่ฝายนี่คือแบบร้อน แสงแดดอย่างนี้มาร้อนเลย ดีที่ว่ายังเป็นตอนเช้าผมว่าสักประมาณ10 โมงก็อยู่ไม่ได้เนี่ยนะ ถ้าแดดยังแรงแบบนี้นะ เมื่อคืนนี้ฝนก็ลงเม็ดนะฝนลงเม็ดอยู่นะครับ ก็ นะ ก็ ไม่รู้ด้วยมันจะตกนะพอดี แม่ผมก็ทักมาตอนเขายังมาไม่ถึงบ้านหรอก มึงจะเลิกงานหรือเปล่านะ กำลังชิปบัตรออกอะไรประมาณนั้นนะ แม่ก็ทักมาว่าฝนตกไหมผมก็ตอบผมก็พิมพ์ไปว่า no แม่ก็เค <laughs> คราวนี้สักประมาณ10ประมาณ15 นาทีแหละผมออกมาข้างนอก เฮ้ย ฟ้าแลบแป๊บแป๊บแป๊บ ลมก็มา สักประมาณตอน2 ทุ่มกว่าๆผมก็มายืนรอเฮ้ย นะ ลมมันก็มา ฟ้าก็แลบหนักกว่าเก่า มีเสียงหึ่มเบาๆด้วย ก็เลย เอาไงวะ ยืนรองั้นอีกแป๊บหนึ่งไม่กี่นาทีหรอกไม่ถึง5 นาทีหรอก เลยตัดสินใจเอา คันนิวเชฟไปเพราะว่าตาหวานก็ที่ผมบอกว่าเอาไปให้พ่อเลี้ยงเขาใช้นะเพราะว่า นิวเชฟแกลูกปืนล้อหน้าน่าจะแตกมันจำเป็นเนาะก็เลยต้องเอาไปนะเอานิวเชฟไป แม่ก็ถามว่ามันไม่ดังเหรอพวกผมก็เลยบอกว่าผมคิดว่ามันน่าจะดังตอนประมาณความเร็วประมาณ50ขึ้นน่ะ อันนี้ ออกจากที่ รับแม่มาก็ รอบมันก็ยังไม่ได้ดีหรอกแต่ว่าด้วยความที่ว่ารอบเกียร์มันจัดก็เลยลงเกียร์4ก็อยู่ที่ความเร็วประมาณ45นั่นแหละ45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถึงปากซอยพอดี นี่ปากซอยผมก็อยู่ประมาณเนี้ย ก็เลยลงเกียร์ ขึ้นซอยมา มันก็ไม่ได้ดังนะ แต่เราวิ่งความเร็ว50ขึ้นนานๆจะวิ่งอะไรก็ช่างขอให้50ขึ้นผมว่ามันดังแน่นอน นะโจได้ที่ขี้กันนี่วะ ก็เลย ใช่เลยเมื่อวานก็เลยไปรับแม่มา ตอนผมไปรอรถบัสก็มาช้านะ ผมไปรอคันแรก พอดีก็ได้ที่จอดแหละ พวกมอไซค์เข้ามาคนที่เอามอไซค์มารับตามหลังก็โอ้สวยไป ฝนลงเม็ดแต่มันไม่ได้ลงแรงไง มันลงปอแปะปอแปะแต่มอไซค์ คนเราขี่มอไซค์ก็เปียกได้ ผมก็เลย เอา ก็เลยคิดไว้ก่อนแหละเพราะวันนั้นนะที่ผมเคยเล่าให้ฟังอะผมเข็ดแล้วนะ แม่งอยู่ดีฝนฮึบลงมา ฮึบมาแบบ ผมขี่รถอะผมกำลังวนไปรอ กำลังวนมาผมต้องพอผมวนมาเสร็จไหมผมฝนก่อนจะวนมาเราดูรถใช่ไหม ฝนลงมาพอดีพอผมวนมาผมขี่กลับมาบ้านเลยเปียกเลยคันนี้ นะตอนนั้นก็เลยได้เอาตาหวานไปรับแม่ กลับมาตาหวานไปรับแม่เนี่ย <coughs> คราวนี้กลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ก็เลยเอานิวเชฟไปดีกว่า ไปรับ ก็ไม่อะไรเรารถใหญ่ไปเนาะก็ สบาย เรารถใหญ่ไปก็สบายหน่อยนะ ไปไหนมานี่ บังคับหน่อยนี่ โจ้จะกลับทางเก่าเดียวเลย วันนั้นมันก็วิ่งกลับไปไงล่ะผมไม่เรียกมันไปเลย นะ วันนั้นผมก็ถ่ายคลิปไปมา40นาทีมั้งที่เอา Oppo เครื่องเก่ามาถ่าย จนมันมาอีกรอบนึงอ่ะ <laughs> นะ โอ้แดดแรงนะ FC วันนี้ได้เปิดแอร์แน่ดูแต่ทรงก็10โมงน่าจะได้เปิดอ่ะ นี่ขนาด8โมงยังไม่ถึงครึ่งนะนี่ประมาณ8:15นะ ถ้าอบต.เขาประกาศอย่างนี้นะก็ประมาณ8:15 นาที ถ้าจบแล้วก็ประมาณ8:15หน่อยๆนี่ก็จบละ เดี๋ยวแป๊บก็จะ8:30นะ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเครื่องเสียงให้ชมนะก็ที่บอกแหละ ผมก็นานๆถ่ายนะ พอจะเปิดเพลงก็ไม่ได้เปิดทั้งเมื่อวานเนี่ยไปถึงก็ไปนอนเล่น พัก ผมก็ดูหนังดูอะไรของผมไปนะ นี่ก็กลับไปนี่ก็ต้องไปล้างจานอีกนะ มีนาก็เข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ นี่ผมสั่งของไปของยังไม่ส่งนะ มันยังค้างอยู่ต่างประเทศอยู่เลย นี่ก่อนโจ๊ะ นี่ก่อนแล้ว ยังเล่นก่อน โจ๊ะวิ่งมา นั่งเล่นก่อน เอาดาบมาเบียดคนอีก นะก็ โจร้อนเนี่ย โจวิ่งด้วยกลับไปต้องไปเปิดพัดลมให้มัน ผมไม่ได้แบบตามใจหมามากนะพูดถึงเผื่อ FC ฟังผมพูดเนี่ยคือแบบ เรากลับไปเนี่ยผมก็เปิดพัดลมให้มันใช่ไหมผมกลัวอะไรรู้ไหม ผมกลัวไอ้นี่ heat stroke แดดมันนะกลัว heat stroke แดดหมาตายดิ แล้วเรายิ่งยังไม่มีเงินรักษา ก็เลยเปิดพัดลมให้มัน ก็ลองคิดดูแม่ผมก็ไม่ได้ว่านะก็อย่างที่ผมเคยเล่าฟังแม่ผมก็ตามใจนะ บางครั้งถ้าผมลืมเปิดหรือไม่เปิดหรือถ้าผมนอนกลางวันเนี่ยแม่ผมก็มาเปิดให้มันเองนะถ้าเขาอยู่บ้านนะครับ บางครั้ง ถ้าอากาศมันไม่ได้ร้อนมากอ่ะ ไอ้โจ้มันก็ หนีออกจากหน้าพัดลมนะมันน่าจะหนาวอะ ไปไหนมานี่ก่อน มานี่ โจ้ นี่เร็ว รีบไปไหน <laughs> จะกลับบ้านอย่างเดียวเลย นะนอนเล่นก่อนเร็ว นอนเล่นก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งลงก่อน ตีตูดเลยนั่งลงก่อนแล้ว นั่งเล่นก่อนค่อยกลับ อุตส่าห์พามาแล้ว นั่งเล่นก่อน ก็ ฝาก FC ทุกๆท่านเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยนะทีนี้ก็เข้าหน้าร้อนละ ไอ้หน้าร้อนไม่เท่าไหร่หรอกพายุเข้านะแล้วก็ ร้อนแล้วก็หนาว พอฝนตกอะมันหนาวมากเลยนะมันไม่ใช่หนาวแบบเย็นๆนะมันหนาวแบบเหมือนหน้าหนาวอ่ะ อากาศแปรปรวนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ เดือนหน้าน่าจะร้อนอีกเท่าตัวเพราะว่าเดือนหน้าก็เมษานะครับ ร้อนไปยันเดือนพฤษภาน่าจะหายร้อนประมาณกลางเดือนพฤษภาแหละก็หายร้อนแล้วก็เข้าหน้าฝนเลยคราวนี้นะ ก็เนาะ ฝาก FC ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ผมก็ดูแลเท่าที่ดูแลได้บางครั้งก็แพ้อากาศนะ <laughs> เดี๋ยว ถ้า สงกรานต์ถ้าได้ไปเล่นอยู่หน้าบ้านเพื่อนรุ่นน้องเดี๋ยวผมก็ ถ้าผมไม่ลืมถ้าผมไม่แบบสนุกจนเกินไปก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ชมนะถ่ายคลิปเครื่องเสียง ก็เดี๋ยวจะ ถ่ายคลิปนะตู้ลำโพงของเพื่อนให้ดูด้วย ไม่รู้ว่าจะได้แยกเป็นคลิปรีวิวไหมนะถ้าไม่นั้นก็คงถ่ายรวมไปเลยนะครับ ของเพื่อนมันเป็นตู้สูตรกระแทกล่างถ้าจับมานอนก็ไปกระแทกข้างกันแหละนะ แต่ตู้นั้นก็ทำมากระแทกล่างนะ มันก็ไม่ได้ดัง FC มันเอามาเปิดกลางแจ้งด้วยมันก็2ใบเองอะคู่เดียว ก็ไม่ได้ดังอะไรมากมาย ปีที่แล้วมาเปิดกลางแจ้งนี่กลางผมแบกจน เสียงกลางผมแบกจนแบบ ยังไงอะ จนดอกกลางผมกลาง12ผมอะดอกกิ๊บอะขาดอะ ผมไม่รู้ด้วยว่ามันขาด นะ เองที่ว่าแหละปีนี้ผมจะวางแผนใหม่นะ วางแผนใหม่มา วางแผนใหม่ใช้ power ขับกลาง2ตัว เดี๋ยวโปร 2005 เนี่ยผมจะแยกขับกลางตู้กลางที่ผมเคยห่อไปที่ผมเคยถ่ายให้ดูเนาะไอ้ตู้กลางที่ผมเปิดปีใหม่นั่นแหละ ยังคิดอยู่ว่าจะเอาดอกคาเนะใส่หรือว่าจะเอา อบอ้อม400วัตต์ใส่ไปดีนะถ้าเอา MS ดอกนั้นไปอ่ะ ไม่รอด ไว้ก็เล็ก แม่เหล็กก็เล็ก ทุกอย่างเล็กหมดอ่ะว่าดอกธรรมดาผมซื้อมาตอนนั้นก็ซื้อมาไว้พอเปิดไง ตอนนั้นเรายังไม่มี power อะไรที่ใหญ่กว่านี้เนาะใหญ่เท่านี้เนาะ ยังคิดอยู่นะ จะไม่เอาลงเป็นคานี้ก็น่าจะเอาอบอ้อม400วัตต์ไป แต่ผมก็คิดอยู่ว่าไอ้คาเน่มรกตมาร์คทูผมอ่ะมันเปิดแค่ปีละครั้งนะ เปิดแค่ปีละครั้งเพราะไอ้คานี้ผมจะทำเบส ไอ้คานี้ดอกนึงไอ้ตูดฟ้าๆก็ อันนี้ก็ได้เปิดตลอดนะเอาไปทำเป็นซับเปิดในรถเจ้าเชฟตาหวานนะ ก็ <coughs> ได้เปิดอยู่ ยังคิดแต่ว่าถ้าเพื่อนบอกพี่จัดเต็มถ้าพ่อเพื่อนบอก ไอ้จัดเต็มเด้อนะ ผมว่าจะเอาคันนี้มรกตมาร์คทูลงตู้เสียงกลางไปเลยนะ15ก็ยังเป็น P Audio เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ที่บอกว่าใช้กลาง2ตัวใช่ไหมไอ้ power ตัวมือ2อ่ะไอ้ตัวไฟน้ำเงินอ่ะผมก็จะ ลงเป็น ทำเป็นกลางเหมือนเดิมเหมือนที่เคยไปปีที่แล้วแต่ว่าครั้งนี้ผมจะแยกมาขับ15ตู้15ที่ผมเปิดในบ้านนั่นแหละจะทำเป็นเสียงกลาง ทำเป็นเสียงกลางเนาะ เดี๋ยวก็จะเอาเข้า power ตัวนั้นแหละเพราะว่าไอ้โปร2500มันมีตัวตัด cross เนี่ยผมจะตัด cross ใส่ตู้เสียงกลางนะ ไม่งั้นจะดอกขาดอีก นะ ปีนี้ก็นะ จัดเต็ม แต่ก็ดู limit power ด้วยว่าไม่ให้มันเกินนั้นนะขนาดผมว่าผมไม่เปิดให้ถึงขีดมันดอกไม่ยังขาดเนาะ ก็มันถึงขีดผมก็ไปเบาลงนะ เพราะว่าคนเร่งอ่ะบางครั้งเพื่อนมันไปเร่งเนี่ยมันก็ไม่รู้หรอกว่า power มันขึ้นถึงไหนยังไงก็เร่งเอาจนมันอ่ะ นะ ผมยังคิดเนี่ยเดี๋ยวดอกเนี่ยเดี๋ยวปีเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเบสมันนำเลย ขาดให้แม่งเบสแม่งขาดไปนะ <laughs> เอาให้แม่งเบสแม่งขาดไปเลย ตอนนั้นจำได้ผมว่าเร่งโปร2 MA 2500ไว้ประมาณ 75 หรือ 80% นี่แหละ แต่ว่าปีใหม่ปีนี้ของผมเร่งเบสไปประมาณ 85% เดี๋ยวปีนี้ผมจะเร่งแม่ง 90% เอ้าไอ้โจ้ไปวนมานี่หว่า <laughs> นึกว่ามันหนีกลับไปแล้วโจ้ นึกว่าโจ้หนีกลับไปแล้ว มานอนนี่มาโจ้ นี่ เข้าร่มเอ้ยโจ้เนี่ย นะ เราจะเร่งเบสแม่งไปเยอะเลย แล้วผมก็จะเบาเบสกับ mix ลง แล้วก็เพิ่มเสียงเพลงกับ volume เสียงเพลงกับ cross กับ power ขึ้นเยอะๆหน่อยมันจะไม่หนัก ดอกผมดอกเสียงกลางผมนะ <laughs> หนีดอกขาดหมด ผมไม่ยอมอ่ะ ถ้าแม่งมาเร่งขึ้นมันนะผมจะเร่งเบสมันขึ้นเลยนะดอกกลางผมขาดแล้วอ่ะกิฟด้วยโอ้ยเซ็งเลย นี่ไม่ได้ซ่อมเลยนะ FC เดี๋ยวจะมีเงินเดี๋ยวจะหอบไปซ่อมให้หมดเลยนะ เดี๋ยวว่าจะเอา12 MS ไปเปลี่ยนไว้ด้วยกิฟด้วยนะ แล้วก็อบอ้อมดอกหนึ่ง ไว้มีปัญหามันคอกแคกคอกแคกไว้น่าจะเบียดหรือเปล่า เพราะเปิดปีใหม่ปีนั้นมันมีเสียงแคกแคกแคกเงินเข้าพอดีก็เลยไปซื้อดอก คันนี้มาใหม่ ถ้าจะไม่ผิดไปซื้อไอ้มรกต Mark II นี่แหละจะมาใส่ตัวนั้นแล้วมันใส่ไม่ได้ นะโครงคันนี้มันใหญ่ที่ผมเคยได้ฟังอ่ะ ที่ผมก็ถ่ายให้ดูอยู่นะ ผมคว้านคว้านคว้านแล้วก็ยัดแม่งคันนี้ลงไปได้ นะ ดู12ใบเล็กอ่ะ ปีนี้ว่าจะดูก่อนนะ FC ไม่แน่ก็ว่าจะเอาตู้12ตู้หนึ่ง ตู้12ตู้หนึ่งที่ตู้ใหญ่ๆผมเคยถ่ายให้ดูอยู่แต่มันอยู่ข้างหัวนอนผมเอาไว้วางปลั๊กไฟวางของไงมันไม่ค่อยได้ใช้ละ เพราะว่าทุกวันนี้ FC ก็เห็นว่าเสียงกลางผม12ดอก15ดอกก็เสียงกลางก็เอาอยู่แล้วอะไม่จำเป็นต้องใช้พวกนั้นละ ก็เลยเอาวางของ จะคิดว่าจะเอาคันนี้ไป2ดอกเอา มรกตมาร์คทูใส่ตู้เสียงกลางไปแล้วก็เอาคันนี้ธรรมดาใส่ ไอ้ตูดฟ้าน่ะใส่ตู้หนึ่งไปเนาะ ก็คิดซะว่าให้ โปร2500 Channel หนึ่งมันมีกลาง2อีก Channel หนึ่งก็15ดอก ก็ power อีกตัวหนึ่งตัวมือ2ก็ต้อง15คู่ดีละนะ โจนอนละ ดีนอนรอเราเงี้ยแหละโจ ใช่ไหม โจ เดี๋ยวพากลับบ้านนอนก่อน นะ อันนี้มันก็ได้เป็นแค่แผนที่เราคิดไว้นะ ผมคิดไว้ว่าปีนี้มันไม่มีโรคระบาดอะไรมาเขาก็ต้องจัดเต็มกันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปคุยกับเพื่อนแต่ว่าเพื่อนรุ่นน้องที่เอาเครื่องเสียงไปลงเนี่ยมันคือเขาตัวเขาเองญาติพี่น้องเองเขาก็มาช่วยผมเต็มที่นะ บางครั้งถ้าผมแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เงี้ยพ่อเพื่อนก็จะมายืนดูละจะมาช่วยแก้ปัญหา นะ แต่ตอนนั้นที่ว่าไปโคราชเนาะแยกเรื่องมาก่อนเนาะที่ว่าไปโคราช แกก็เอารถผมไปคันหนึ่งแกก็เติมน้ำมันให้นะ ตอนนั้นจำได้ วิ่งไปเป็นร้อยโลมั้งตอนนั้นผมไปจอดอยู่ไอ้เวโรนาทับลาน คราวนี้ผมบอกเพื่อนไม่ได้บอกเพื่อนหรอก หนวดกุ้งผมรัดไปฝั่งอาสามไงดอกเสียงกลางหน้ากระจังอะ ไอ้เส้นใหญ่แม่งขาดหมดเลยเหลือแต่เส้นเล็ก คราวนี้ผมก็เลย บอกเพื่อนว่าออย ขออนุญาตเอ่ยชื่อเขาแล้วนะไม่เป็นไรเนาะเราไม่ได้เอ่ยเข้าในทางเสียหายเนาะบอกออย มาช่วยพี่ทำดอกลำโพงอยู่ดีแม่งดอกกุ้งพี่ขาดมาเลยว่ะเนี่ยอย่าเอาพี่มีเชือกฟางอย่าเอาเชือกฟางมารัด คราวนี้พ่อเพื่อนก็ไม่เห็นแกก็มาช่วยนะ ช่วยอะไรต่างๆนานาพอไปถึงก็ไปถึงบ้านพัก บ้านพ่อเขาโดยปลอดภัยแกก็บอกไอ้ ในรถสตาร์ด้านะมีไอ้ ลวดอยู่เด้อไอ้ก็เอาไปหัดดอกลำโพงไว้แล้วก็ มีครีมน้ำเอาครีมไปตัดน้ำหามันยาวผมก็ขับก็ไปเดินไปเอาแล้วก็มารัดอะไรแกก็ไม่ได้ว่านะว่าไปแต่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำไมอะไรอย่างนั้นแกไม่ได้พูดเลยนะคือแกดีมากเลยนะ พ่อเพื่อนอะทั้งแม่ด้วยแล้วก็ทุกคนอะนะ เนี่ยแหละก็เลยเป็นประเด็นที่ผมพูดให้ฟังหลายๆครั้งก็ผมก็เลยชอบไปเล่นบ้านเขาไง ดีบางครั้งเพื่อนไม่อยู่ก็ไปเล่นบ้านเขาได้นะ เขาไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้อะไรเลยไม่ใช่แบบว่าออยไม่อยู่มาทำไมอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ว่านะเขาไปนั่งเล่นได้ตลอดนะครับ นะ ทั้งเจ้าออยเองญาติเจ้าออยเองเขาก็ดีนะ บางครั้งก็ไปนั่งเล่นไม่ทัน FC ตอนเย็นก็ไปอยู่ยังยาวเนาะยาวหนึ่งค่ำก็กินข้าวบ้านเขาเลย <laughs> นะ ก็ดีอะแต่ว่าบางครั้งเขามีปัญหาเขาขอความช่วยเหลือจากผมผมก็ช่วยเขาตลอดนะ อย่างเดือนที่แล้วเนี่ยก็พาแม่เพื่อนไป เสียงวดรถซาเล้งเขาซาเล้งไปเข้าไฟแนนซ์ก็ ผมก็พาไปจ่ายพาไปกดตังค์แล้วไปจ่ายนะ เอารถกระบะบ้านเข้าไปนะ ผมขี่สตาร์ด้าไป ก็พาไปจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะ ผมก็เขาก็ แม่เขาคงแบบไม่มี ATM ติดตัวมันก็โอนเข้าบัญชีผมผมก็ไปกดตังค์แล้วก็เอาไปให้แม่เขานะ เขาไม่ได้ให้ผมช่วยอะไรเยอะแยะก็ช่วยเล็กๆน้อยๆนานๆใครก็นานๆทีจะขอให้เราช่วยเนาะ ก็ผมไม่ได้อะไรก็ช่วยแกได้ก็คือช่วยแกตลอดอ่ะเราไปกินบ้านเขาตลอดไปเป็นเท่าไหร่ นะ2 ปีมั้งนะตั้งแต่เพื่อนรุ่นน้องไปเป็นทหารแรกๆจนเขาปลดออกมาได้ปีกว่าแล้วอ่ะ นะ ปีกว่าปีครึ่งแล้วอ่ะจนปลดออกมา ผมก็ไปกินข้าวบ้านเขาตลอดไปเล่นนะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้กินหรอกผู้ใหญ่ก็ชวนเขาเห็นว่า กว่าผมจะกลับบ้านไปกินข้าวไอ้แกคงคิดแต่ก็เลยขยันกระย้อยผมไปกินข้าวด้วยนะ พอผมจะกลับบ้านก็ดึกอย่างเงี้ย ผมก็ไปกินไปเลยนะ ก็สนิทกันนะก็อยู่มาหลายปีเนาะ เขาก็ใจดีนะ แต่ก็ต้องผมในที่ผมว่าแหละ FC ผมต้องดูก่อน ถ้าเขาบอกจัดเต็มก็ต้องเอาอีกตู้นึงไปเสริม แต่เขาบอกธรรมดาก็ ตู้เสียงกลางแค่ไม่ยัดดอกอบอ้อม400วัตต์ก็น่าจะเป็นคานินะ ผมว่าคิดไว้แล้วว่าจะเอามรกต Mark II ไปเพราะว่านานๆทีมรกต Mark II มันเพิ่งได้เปิดมันได้เปิด แค่ปีละครั้งอ่ะ FC ก็ลองคิดดูแล้วกันนะ นี่ผมซ่อมรถซ่อมอะไรแล้วเนี่ยผมจะสั่งทีวีมาอยู่นะ ไม่ไปซื้อสั่งแม่งเลย สั่งแม่งจากใน Lazada นี่แหละ นานแค่ไหนก็นานแค่นั้นน่ะ ผมว่าจะสั่งเท่าที่ผมดูเนี่ย24 นิ้วพอตอนแรกว่าจะ32บางครั้งถ้าเอาแบบดีๆแม่งก็ 6-7 พันเราไม่มีเงินขนาดนั้นก็แบบแค่พอดูพอ เราไม่ได้ไปฉายให้ใครเขาดูอยู่แล้วเนาะดูเองเพราะว่าไอทีวีในห้องผมอ่ะ มันก็หลายปีใช่ไหม ผมก็เพิ่งเอามาเปิดดูจริงๆยังจำเมื่อปีที่แล้วนะ คราวนี้มาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยไฟเข้ามั่งไม่เข้ามั่ง ไฟไม่เข้ามีรอบหนึ่งผมเสียบปลั๊กไฟเข้าผมก็จะเปิดแม่งตัดดับปุ๊บเลย นะก็ดูไม่ได้ ไม่ซ่อมมันแหละจอมันไม่ดีแล้วจอมันฉายภาพแบบไม่คมชัดเท่าไหร่อ่ะ จอมันด่างๆลายๆก็เดี๋ยวจะเก็บไว้คืนให้เขานะไม่ใช่ของเรา นะ จะเก็บให้แม่เก็บไว้ในห้องแม่แหละผมก็จะซื้อใหม่ นะ FC ก็จะงงเอาแล้วไอ้เสียงกลาง15 เจบินล่ะผมได้เปิดไหมเปิดอยู่นะคือตอนที่ทีวีมันดูได้อะ ผมมีขยายตัวหนึ่งที่โทรทัศน์มันทับอยู่ผมก็พ่วงใส่15ไปเปิดพอได้ยินเสียงอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ประมาณว่าไฟเฟยก็ไปเลี้ยงไว้ลำโพงก็พอได้ฟังอยู่นะ แต่ไอ้ที่ผมเก็บใส่กล่องไปน่ะไม่ได้เปิดไง นั่นแหละเดี๋ยวสงกรานต์แหละเดี๋ยวคิดไว้ว่าจะใส่ตู้ไปเปิดอยู่ ก็จะเปิดเหมือนเดิมแหละเร่ง volume ไปเหมือนเดิมเท่าที่เปิดในบ้านที่ว่าขับเบสอยู่เนี่ยเพราะว่า gain volume ผม Pro 2005มันเขาตั้งเบาๆนะมันต้องเร่งเยอะถึงจะดัง แต่ตัวมือสองไม่ต้องเร่งเยอะเลยไม่กระดังแล้วนะ มันก็ประมาณนั้นนะเนาะ เดี๋ยวผมก็ จะ อันนี้คือคิดไว้นะพูดให้ FC ฟังก็คิดไปด้วยนะว่ายังไงแบบไหนก็ต้องรอดูก่อนนะ ก็อีกแค่เดือนหนึ่งเองนะอีกเดือนหนึ่งก็จะถึงอะ นี่ก็วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย วันนี้วันพฤหัสแล้วเนาะ วันจันทร์วันที่10พฤหัสวันนี้วันที่เท่าไหร่14มั้งได้ไหม อังคาร11พุธ12พฤหัส13เนาะจันทร์10อังคาร11พุธ12วันนี้วันพฤหัสแล้ว13เนี่ยก็เหลืออีกเดือนหนึ่งก็จะสงกรานต์แล้วนะ เหลืออีกเดือนหนึ่งเต็มๆเลยนะก็ เดี๋ยวพอเขามาเขาให้เอาไปเปิดก็เปิดอะไรแหละแต่เขาไม่ให้เอาไปเปิดเราก็จะหน้าด้านไปเปิดก็ยังไงยังไงเนาะเราก็พูดตรงๆอ่ะนะ ลองรอดูเขาสั่งนะครับ ครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe นะให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ